ในคลิปนี้เนาจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศสดๆในการนำพาทีมงานเทศหางเงินเนาะสำหรับใครที่ว่ายัางบ่เคยเข้าไปเทศนํำเดียวก็สามารถเข้าไปเทศน้ำกันได้เนาะในหอบหนึ่งโมงสี่สิบเนาะหอบหนึ่งโมงสี่สิบทุกคนสามารถเข้าห่วงได้เนะาะทุกคนไปเจอกันในน้าเลยโอเคนะ้าทุกคนนะเดี๋ยวเป็นออเดอร์ต่อไปเดี๋ยวซีเริ่มออเดอร์ต่อไปแต่นะ้าทุกคนเนาะอ่าสบายดีคนที่เข้ามาใหม่เ้วอสบายดี สบายดีคนนี้เข้ามาใหม่ด้ะเดี๋ยสบายดีเดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ่งกราฟแป๊บ,บ,บนึงก่อนโอ,อ้ถือว่าตลาดงามอยู่นะตอนเน,นาะกาบบอบัถือว่าสวิงเนาะถือว่าพอดีงามอยู่อ่ะมีไผ่ี่ว่ายังเพราด้นเข้าใจเกี่ยวกับกราฟที่เข้ามาใหม่เลยมีบอเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเข้าๆให้ฟังมีบม่มีมีแต่ละคนหูเปิด อีดิเกเตอร์อย่างละบอหูละบอว่าเราจะไปเปิดอยู่ไส่เส้นอีดิเกเตอร์นนะจังไดหูแล้วหูแล้วอาจารย์แต่ว่าอันเืออันนี้อันคิดอันนี้แหละอันนี้นมันบม่มีนะมันพอคนโตวตวคิดนี่บอเม,มีนมัน่ายนี่อืเฮียน้องสังเกต,ตมาทีเบื้องซ้ายมือเนาะสังเกตมาทีเบื้องซ้ายมือมันจะมีตัวหนึ่งนี่แหละที่ว่ามันจะเป็นนี่นี่น ้าน้องจะกดเปิดนะตอนแรกๆมันจะบอเห็นดอกตอนแรกๆน้องต้องกดเปิดอยู่ตรงนี้แล้วมันจะเลื่อนออกมา,าน้องเลือกรวดว่าน้องจะเปิดตัวไหจะล็อกเลยเบาะเบาะไสดอย่างไรเบาะนี่นเนาะออน้องลองเบิ่งมาทีเบิ่งซ้ายมือมันจะเห็นอยูอ่น,น,น้องมันตอนนั้นน้องกดออกไปแล้วนี่แล้วมันจะสามารถเอากลับมาได้เพราะกดไปไรนต่รถมันไม่น้อยไหม สำหรับเส้น e d ิเคเนอนในหน่เนาะเ s าสามารถเืิกได้นะว่าเ o าอยากจะได้ตัวใดเนาะเพราะว่าแต่จะเป็นเส้น SMA10 เส้น SMA5 MACD เ o าสามารถพิมพ์ได้เนาะอย่างเส้นอาจารย์จะเปิด MACD เนาะอาจารย์กับพิมพ์ค้นหาเลยว่า MACD มันก็จะขึ้นมาเลยอาจารย์แตะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยเนาะีนเนาะนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะยกตัวอย่างอาจารย์อยากจะเปิดเส้น SMA5 เลยอาจารย์กับแตะเข้ามามองนี่คือเก่าแล้วกับพิมพ์ค้นหา เอทีบีห้าเนาะอาจารย์ก็จะได้นี่แหละง่ายๆเนะวิธีการเปิดอะทุอคนเนาะโอเคอทุกคนเดี๋ยวออเดอร์ต่อไปเลยมาออเดอร์ order นี้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะขอเทสเป็นกราฟอีทีเรียมเลยทุกคนได้อาจารย์จะเทสเป็นกราฟอนะีทีเรียมเนาะก่อนอื่นการกา้กาวทักทายสบายดีทุกคนเนาะมาเดี๋ยวสิเริ่มเลยนะทุกคนเนาะนอ่าปั๊บเงินเลยมือนี้อาจารย์เอางบไปอยู่ที 200สองร้อยสองเหรียญเนาะเบอ่งว่าเขาจะสามารถสร้างกาไรได้หรือบอเนาะนะไม้แรกอาจารย์จะไปอยู่ที่สองสองเลยเป็นตัวเลขที่ว่างางามๆนะทุกคนเนาะมามันขึ้นไปต่ำกับจุดที่ว่าเป็นแนวตานเนาะทุกคนอ่ะตามขายเลยทุกคนขายลงมาเลยการบอรเพราะว่าอาจารย์สังเกตเนาะมันขึ้นไปต่ำกับจุดที่ว่าเป็นแนวตาสเนาะมีโอกาสที่จะดีดลงมาได้เนาะเบิ่งว่ามันจะดีดลงมาได้หรืบอบ่เนาะถือว่ามันอัปเดตมาใหม่ที่ว่างามอยู่างทุกคนเนาะก็ถือว่าคาดอยู่ อ่ะดิลงมาแล้วเนาะมีมาามไพ่ตามอาจารย์เปล่ามีไพ่ได้ตามอาจารย์บ่ตามได้อาจารย์ตามโอเคอวิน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 ่นตามตามพระองอาจารย์ที่โอเค,อ,เคอ่ะปรับเงินเลยท่านอ่ะสี่สิบสองจำเก้าเลยนะท่านเนาะเดี๋ยวจะเอากำไรของมันไปเลยสี่สิบสองจำเก้ามา มันเป็นแท่งสลับแบบนี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนพยายามสังเกตเลยว่าละอาจารย์สังเกตเนาะเวลาที่มันเป็นแท่งสลับแบบนี้เนาะมันมักจะกลับโตลงมาเนาะทุกคนเนาะอ่ะแท่งนี้ทามันเปิียเขียวอาจารย์จะกดขายเลยทุกคนขายลงมาเลยมาขาลงมาลงมาบาทนี้มีโอกาสที่จะเป็นแท่งสลับเนาะหนึ่งแดงหนึ่งเขียวแต่ว่าแท่งตัวนี้มันเป็นแท่งแบบสรรัน้นนอยนึงเนาะแต่โนกราบอย่า อาจารย์เอาการาฟอันนั้นเด้ออีเทเรียมเนาะอ,อาจารย์เทพเป็นการาฟอีเทเรียมเนาะโอเคอ่ะบอกเป็นอย่างน้นอยเราควรคุณกันเอาเนาะอ,อ่ะปรับเงินเลยพยายามบริหารต้นทุนตัวเองเด้ออาจารย์จะพยายามบม่ให้มันเสียฮอวตสามไม่เนาะถ้าว่าเสียฮอวตสามไม่ก็คือจะลากพอร์ตเนักกว่เนาะให้ทุกคนบริหารทุนกันเอาเองเลยเด้อ อาะทุกคนปับเงินเลยตามได้ส่วนได้เนาะเดี๋ยวขอวิเห์กลับเป็นหนึ่งก่อนอ่ะมันทะลุโซนที่เป็นแนวต้านเนาะทุกคนเนาะตามซื้อขึ้นไปเลยทุกคนตามซื้อขึ้นไปเลยคือปฏิเสธราคาลงมาซะรูอ้ปอ่อ่ะขึ้นไปบัตรเนี่โอ้ทองคำขึ้นไปเาาเลยรองคำเนาะ <Okay. S 1> สบายดีคนที่เข้ามาใหม่เน้่ยสบายดีโอเคมภไยได้ตามป่ะมิไพได้ตามป่ะ มั่นใจเนาะทุกคนเนาะมั่นใจเนาะมีใครได้ตามอาจารย์ป่ะอืมจังไดตามเยอะเราะโอเคสุดยอดหลายเนาะสุดยอดหลาย,ย,ลายวินคนใดตามก็วินไปเนาะกลับมาทุนคือเก่าเลยทุกคน <c oughs> อ่ะคือว่ายังมีกำไรเนาะอาจารย์กำไรที่เศร้าไปแตอนนี้เนาะกำไรที่เศร้าเศร้าเหรียญเศร้าจ่มจิตน,นี่แหละเพราะว่าอาจารย์เอางบสองร้อยเศร้าสองเลย อ่าดอนมันทะลุโซนที่เป็นแนวต้านเนาะมันพยายามที่จะขึ้นไปหาจุดที่ว่าเป็นแนวต้านอยู่ทางทึงเนาะเขาสังเกตุที่นี่เนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋นตามซื้ออีกเลยทุกคนตามซื้ออีกเลยว่ามันจะขึ้นไปต่อได้หรือบป่เนาะที่จริงแนวต้านมันยังอยู่ทางทึงเนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่าเขาสังเกตดีๆเนาะนี่เนาะนี่มันยังมีโอกาสที่ว่าจะขึ้นไปหาจุดที่ว่าเป็นแนวต้านเนาะทุกคนเนาะบอกว่าจะขึ้นไปหาแนวต้านได้หรือบปล่าเนาะขึ้นไป ขึ้นไปน่าต้านอยู่บนเทิงคุณปิดเขียวได้ป่เขียวน้อยกับเขียวเขียวจัิงสิโอ้ลงมาสามร้อยนนขึ้นไปพอจับเนาะที่จริงมันมีไส้เทียนนี่ว่าขึ้นไปแล้วแต่ว่ามันมีการปฏิเสธราคาลงมาเนาะก็เลยปิดแดงอ่าว่เป็นยังทุกคนปัดเงินเลยคูณนเงินเอาเนาะทุกคนเนาะจะพยายามบอให้มันเสียฮอวสั่งม้เด้อโอเค อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เจ้าขอตามขายบ้านหนึ่งเลยนะเพราะว่าสังเกตแล้วมันพยายามที่จะขึ้นเนาะมันขึ้นบ่อได้เนาะอาจารย์คิดว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตกลงมาเนาะอ่าลงมาได้ปะสบายดีอาจารย์สบายดีสบายดีตอนสวยนะทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเลยเอาไปจักออเดอร์เลยอาจารย์สามสี่ออเดอร์เนี่ยแหละอาจารย์ก็ลืมละประมาณสามออเดอร์เลยจะบอก หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเดินคาร์บูเรอร์น,นี่เนาะโอ้คือขึ้นไปแบบสิอ่ะลงมาได้ปะลงมามิดจีรีนะทุกคนเนาะอาะทุกคนผมเป็นอย่างนเนาะนะคูณกันเอาเวลาคูณประจำเป็นต้องคูณหลายเกินไปเลยทุกคนคน,ะะนะคูณเบาๆเนาะพยายามอยู่ในปริมาณที่วา่าเอาครับได้เนาะ โอเคสบายดีคนที่เข้ามาใหม่เด้อสบายดีคนคือเข้ามาใหม่หลายแหละอ่ะทุกคนตามขายลงมาเลยสเส้นอินดิเกเตอร์มันตัดลงมาแล้วเนาะแหงซื้อกมาหลายละอาจารย์คิดว่าน่าจะลงสองแดงได้เนาะมาลงมาบัดน,นี้โอเคนี่ครับมันยังอยู่รุมเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเราสังเกตดีๆเนาะนี่ครับอยู่นี่เนาะ อาจารย์คิดว่าแท่งต่อไปมันมีโอกาสที่จะลงมาต่ำแนวครับแล้วอาจารย์จะกดซื้อขึ้นไปนี่คือการวิเคราะห์ล่วงหน้าเนาะทุกคนเนาะวิเคราะห์ไก่พนดอ่ะจังแด่มันก็ต้องลงมาแหละล่ะโอเคสวยงามเน้ะทุกคนเนาะลงมาต่ำแนวครับเอ๊ะเลยสวยงามตอนนี้ยังรุดทึนอยู่นิดนึงทุกคนเนาะอ่ะคุณกันเนาวทุกคนคุณกันเนาเนาะเวลาเทศว่าจำเป็นต้องวินทุกไม่เนาะขอแต่เฮาบริหารต้นทุนตัวเองให้เป็นเฮาก็มีกำไรเนาะ เพราะว่ามันบ่มมีไผที่ว่าจะเทศวินทุกๆไม่หรอกทุกคนเขาต้องเข้าใจในจุดๆนีพน้พร้อมเนาะอ่าโอเคทุกคนปับเงินเลยตามายขึ้นไปเลยทุกคนตามซื้อเลยนะทุกคนเนาะตามซื้อขึ้นไปเลยอ่าสบายดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยสบายดี